รายการอร่อยช่อง 5 เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันศุกร์4:30แบบนี้เจอกับปายและพี่เจี๊ยบ
เฮ้ยไม่ใช่ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมพี่เจี๊ยบถึงหน้าดี ผิวดี ขาวใสดูเด็กอ่อนวัยไปทำอะไรมา
ไปทำศัลยกรรมมา
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับผมอันนี้ผมจอห์นสันนะครับวันนี้มารับหน้าที่แทนพี่เจี๊ยบวันหนึ่ง
วันนี้พี่จอนสันนะคะจะมาพาคุณผู้ชมเนี่ยไปอร่อยพร้อมๆกับเราแทนพี่เจี๊ยบ
ต้องบอกว่าพอผมรู้ว่าได้มารายการนี้นะผมทำการบ้านมาเลยผมไม่รู้ว่าพี่เจี๊ยบเคยทำหรือเปล่านะฮะ
อ๋อ
ส่วนผมนี่ทำมาเลยฮะ
พี่เจี๊ยบไม่เคยทำค่ะพี่เจี๊ยบไม่เคยทำการบ้านมา
ช่วงอร่อยซอกแซกนี่ผมไปสืบมาแล้วนะว่ามันมีร้านหนึ่งอยู่แถวปากเกร็ดนะฮะต้องบอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะที่เพิ่งเปิดมาไม่นานแต่ว่ามีคนไปเยอะมากชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนอิงน้ำ
เอาเป็นว่าเราไปซอกแซกกับพี่จอนสันดีกว่าค่ะบ้านอะไรนะ
บ้านสวนอิงน้ำครับ
ไปเลยค่ะ
เชิญครับ
ช่วงอร่อยซอกแซก
อร่อยซอกแซกวันนี้ฮะเรามาซอกแซกกันถึงที่เลยนะครับสำหรับร้านนี้แต่รับรองว่ามาถึงแล้วประทับใจแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะครับเขาบอกว่าบรรยากาศที่นี่น่าประทับใจมากๆนะฮะและมีของอร่อยเพียบเลยถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่บดินทร์หรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โหตามหาตัวอยู่เลยฮะเป็นบ้านพี่เองเลยหรือเปล่าครับ
ครับผม ถูกต้องครับ
แล้วพี่คิดยังไงถึงได้จัดมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวได้ครับเนี่ย
แนวคิดนี้มาจากภรรยาผม
ครับ
เราจะขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะขายที่ไหนกันดี
อือฮึ
เรามีบ้านที่ติดคลองอยู่เรามีทรัพยากรอย่างนี้อยู่แล้วผมก็เลยขายที่หน้าบ้านเลย
ครับ ผมได้ยินมาว่าราคาถูกมากๆราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับผม 20 บาทครับผมชามต่อชาม20
20 บาท
บาท
โอ้โห20 บาทเท่านั้นเองเดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วนะฮะแล้วอย่างนี้ถามถึงเมนูสุดเด็ดเลยของที่นี่ครับ
ครับ ครับผม ครับผมเล็กน้ำตกกับบะหมี่แห้งครับผม
เล็กน้ำตกบะหมี่แห้งโอ้โหน่าทานจังเลยงั้นจัดให้ผมเลยได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับผม
เดี๋ยวผมนั่งรอนะพี่นะ
ได้ครับผม
เจอกันครับมา
สักครู่เดียวครับ
ครับป่ะ
มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวครับผม
มาแล้ว
เอาละอันนี้บะหมี่แห้ง
ครับผมบะหมี่แห้ง
เล็กน้ำตก แล้วก็เกี๊ยวทอดครับผมอันนี้โหระพากับถั่วงอกเครื่องเคียงครับ
โอ้โห ครับนะฮะ ขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะครับ
ครับผม ตามสบายครับ
ต้องบอกว่า20 บาทนี่สุดคุ้มเลยนะฮะดูนะได้เครื่องแบบเต็มๆเลยเดี๋ยวเราเริ่มกันที่บะหมี่แห้งก่อนนะฮะเดี๋ยวเราลองหมูตุ๋นเขาบอกว่าขึ้นชื่อเลยสำหรับที่นี่ ใช้ได้ใช้ได้ คำใหญ่ๆเลยนะครับเส้นบะหมี่ครับ รสชาติใช้ได้เลยครับเส้นบะหมี่ก็เหนียวนุ่มดีนะฮะแล้วก็ไม่เละนะฮะรวมๆแล้วเนี่ยมันจะออกหวานนิดนึงสำหรับใครที่ชอบแบบเหมือนแบบทานหวานหน่อยรับรองว่าประทับใจแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาจะใส่เหมือนซีอิ๊วหวานมาให้แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบรสชาติจัดจ้านนะฮะเขาก็มีเครื่องปรุงไว้ให้ด้วยนะครับ รวมไปบ้างฮะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำนั่นเองนะครับผมเป็น เส้นเล็กน้ำตกนะฮะ หมูนุ่มฮะรสชาติดีฮะเข้มข้นมากเลยคือแบบว่าน้ำเนี่ยมันกลมกล่อมครับแล้วผมแล้วก็เขาเรียกน้ำตกเนี่ยมันจะรสชาติเข้มข้นออกมาเลยทีเดียวครับทั้งปริมาณทั้งเครื่องที่เขาให้มาต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆครับและสำหรับที่นี่นะครับผมนอกจากที่จะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วนะเขายังมีในส่วนของน้ำสมุนไพรไว้บริการด้วยนะครับจะมีมากมายเลยอย่างอันนี้ฮะเป็นน้ำอัญชันมะนาวมีน้ำมะตูมน้ำเก๊กฮวยต้องบอกว่าที่นี่ทำใหม่สดๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะครับสำหรับช่วงอร่อยซอกแซกวันนี้นะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนอิงน้ำนี่ต้องบอกว่าเรื่องของรสชาติก๋วยเตี๋ยวนะให้ผ่านเลยครับคุณภาพก็ดีมากนะเครื่องที่ให้มาก็แน่นมากเลยมูลค่า20 บาทเท่านั้นเองคุ้มสุดๆเลยครับในส่วนของบรรยากาศร้านนะเป็นกันเองมากๆนั่งอยู่บนน้ำเลยนะบนชานไม้ชายน้ำแบบนี้นะได้ feel บรรยากาศบ้านทุ่งเลยครับมีความสุขมากๆเลยทีเดียวและที่สำคัญนะครับผมในเรื่องของเครื่องดื่มประทับใจนะเป็นเครื่องดื่มใหม่ๆสดๆที่เพิ่งทำเลยไม่มีสารกันบูดครับรสชาติอร่อยด้วยนะฮะเป็นยังไงบ้างครับปายครับร้านที่ผมพามาวันนี้นะฮะของคุณปายจะสู้ผมได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวไงขอดูหน่อยครับ